One two three
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดี
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ครับเซ็ตบวก สิบจุดแปดหนึ่ง หลังจากหล่นมา สอง วันเนาะอยู่ที่ หนึ่งสองแปดศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ครับก็ดีตัวตามภูมิภาคครับรับแรงหนุนพลังงานแล้วก็ Domestic Play พรุ่งนี้ลุ้นไปต่อแต่ upside จำกัดนะครับ คือการ upside มันจำกัด มูลค่าการซื้อขายครับ สามหมื่นสามพัน ล้านบาทครับ InfoGuest ให้แนวรับแนวต้านของเซ็ตไว้ที่ ตรงนี้ครับกรอบอยู่ตรงนี้ครับ แนวรับ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ แนวต้าน หนึ่งสองเก้าศูนย์ บทวิเคราะห์จาก InfoGuest ตัวที่หนึ่งครับ สุภาลัย
ศุภาลัย ราคา สิบหกบาทหกสิบสตางค์ บวกแปดสิบสตางค์ค่ะ
อันนี้ก็ลุ้นกลับนะครับเพราะว่าขึ้นหางเอ็นเรียบร้อยนะครับจุดต่ำสุดจะเป็น สิบห้าบาทหกสิบ ครับ แนวรับจะเป็น แนวรับจะเป็น สิบหกบาท แนวรับ สิบหกบาทนะครับต้านถัดไปก็จะเป็นจุดนี้ครับ สิบเจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ Time Frame สิบห้า นาทีปิดสวยครับสำหรับสุภาลัยครับ
ศุภาลัย เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
เมื่อก่อนเราเรียก สปาอะไร <laughs> ใช่ไหมโอเคครับ อ่าอิน อีฟินนะครับอืม ซูมเข้าไปเปิดที่ สิบห้าบาทแปดสิบ ครับขึ้นไปสูงสุดที่ สิบหกบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ปิดที่ สิบหกบาทหกสิบ สตางค์ครับ อาร์ เอส ไอ จ่อพ้นนะ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ครับ สิบหกบาทห้าสิบเจ็ด ซึ่งเบรกแล้ว อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเป็น สิบหกบาทแปดสิบสาม สตางค์ครับถ้าเบรกจุดนี้ สิบเจ็ด บาทน่าสนใจว่าจะไปต่อจะกลับนะครับจะ rebound อาร์ เอส ไอ สี่สิบเก้าจุดสามแปด อาร์ เอส ไอ ก็มองว่าน่าลุ้นครับ volume ซื้อเข้า สองจุดหก ล้านขายออก สอง ล้าน เอ ที ซี ห้าแสน ครับ
แนวรับ สิบหกบาทสิบสตางค์ แนวต้าน สิบเจ็ดบาทสิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบเจ็ดบาทหกสิบสตางค์
อ่ามี มี เอ็น วี ดี อาร์ เก็บด้วยนะครับใน Time Frame Week ครับสำหรับสุภาลัยตัวต่อไปครับ ผมเห็นมีข่าวแวบๆนะสุภาลัย ดิโต้
ดิโต้ ราคา สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ บวกหกสิบสตางค์ค่ะ
อันนี้หุ้นซิ่งของแท้นะบอกเลยจุดต่ำสุดจะเป็น สิบแปด สิบบาทแปดสิบ ครับตรงนี้ก็แนวรับจะเป็นตรงนี้ครับ สิบเอ็ดบาทสิบ สตางค์ ต้านจะเป็นจุดนี้ครับจุดที่เบรกไม่ได้สักทีนะครับก็คือ สิบสองบาทสามสิบ นะครับ Time Frame สิบห้า นาทีปิดสวยครับสำหรับดิโต้ช่วงนี้ปิดสวยเพราะเซตบวกไงใช่ไหมมี banker เก็บครับวันที่สามพฤศจิกาครับตรงราคานี้ครับ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ถ้ามองแบบนี้ก็ปัจจุบันนะ ใช่ป่ะ
ดิโต้ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
อืม ทรงกราฟสวยครับสำหรับ Ditto Time Frame Day เปิดที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ ขึ้นไปสูงสุดที่ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ แล้วก็ปิดที่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็น สิบสองบาทสิบสี่ สตางค์ครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเป็น สิบสองบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ก็คือตีเป็น สิบสาม ใช่ไหม อาร์ เอส ไอ สี่สิบแปดจุดสี่เก้า ครับ วอลลุ่มซื้อเข้า หนึ่งจุดห้า ล้าน ขายออก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน เอ ที ซี สามแสนครับ
แนวรับ สิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์ แนวต้าน สิบสองบาทยี่สิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบสองบาทเจ็ดสิบสตางค์ค่ะ
อ่าดิโต้ก็มี banker เก็บเหมือนกันครับวันที่สามพฤศจิกา ตัวต่อไป Mastech
มาสเทค ราคา หนึ่งบาทห้าสตางค์ บวกเจ็ดสตางค์ค่ะ
อืมหลุด low นะเนี่ย ชุบอืม จุดต่ำสุดครับจะเป็น เก้าสิบเจ็ด สตางค์ใช่หรือไม่ ต้องมาดู เก้าสิบเจ็ด สตางค์ครับ จุดต่ำสุดก็คือแนวรับจะอยู่ตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้จบข่าวนะครับ ตามจะเป็นตรงนี้ครับ หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ครับสำหรับ Mastech Time Frame สิบห้า นาทีปิดสวยครับสำหรับ Mastech ครับ
มาสเทค เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผลค่ะ
Time Frame เป็นหุ้นใหม่นะเนี่ย ดูทรงกราฟแล้วนะครับลุ้นกลับนะครับ แต่ว่าเป็นหุ้นค่อนข้างสไตล์ซิ่งนะ ต้องดูหน้างานด้วยนะครับ เพราะว่าทรงกราฟสวย แต่ volume ไม่ค่อยมี เปิดที่ เก้าสิบเก้า สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทห้า สตางค์ปิดโดดนะครับ ตรงนี้ อี เอ็ม เอ ไม่มีครับ เพราะว่าเพิ่งเป็นหุ้นใหม่ เพิ่งลงตลาดครับ อาร์ เอส ไอ ยี่สิบห้าจุดหกหก ต่ำสุดครับ volume จะเข้า สาม ล้าน ขายออก หนึ่ง ล้าน เอ ที ซี ห้าแสนครับ
แนวรับ หนึ่งบาท แนวต้าน หนึ่งบาทสิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสิบห้าสตางค์ค่ะ
ตัวสุดท้ายครับ Big Grim
บีกริม ราคา สิบห้าบาทสิบสตางค์ บวกเจ็ดสิบสตางค์ค่ะ
เป็นหุ้นลุ้นกลับอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับอ่าหุ้นพลังงานครับตรงนี้ก็จุดต่ำสุดจะเป็น สิบสี่บาทสามสิบ ครับ ตรงนี้ก็แนวรับจะเป็นที่ สิบสี่บาทห้าสิบ ต้านจะเป็นจุดนี้ครับ จุดนี้ค่อนข้างแข็งครับ สิบหกบาทยี่สิบ สตางค์ครับ Time Frame สิบห้า นาที ปิดเป็นไซด์เวย์นะครับ
บีกริม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานและสาธารณูปโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
สายรันต้องจับตาดูครับ เพราะว่าเขาจะกลับ สำหรับ Big Green นะครับ Big Green ไม่ไม่หลุดเขาไม่หลุด สิบสาม บาทอ่ะ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับ เปิดที่ สิบสี่บาทเจ็ดสิบ ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ สิบห้าบาทยี่สิบ ลงมาปิดที่ สิบห้าบาทสิบ สตางค์ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็น สิบสามบาทแปดสิบเจ็ด นะครับ จุดนี้สำคัญครับ แนวรับสำคัญอยู่ตรงนี้ อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเป็น สิบสี่บาทห้าสิบเก้า ซึ่งเบรกไปแล้ว ใช่ไหมครับอืมก็เลยดูน่าสนใจครับ อาร์ เอส ไอ สี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ มีหุ้นสามตัวที่ อาร์ เอส ไอ ประมาณนี้ ใช่ไหมครับ มีสุภาลัย มีอะไรตัวหนึ่ง Mastech หรือเปล่า ไม่ไม่ดิโต้อ่ามีสุภาลัยดิโต้แล้วก็บีกริมครับสามตัวที่ส่งกราฟประมาณเดียวกันครับ volume ซื้อเข้าเจ็ดล้านครับขายออกสี่ล้าน เอ ที ซี หนึ่งล้านครับสำหรับบีกริม
แนวรับ สิบสี่บาทสี่สิบสตางค์ แนวต้าน สิบห้าบาทแปดสิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
บีกริมมีข่าวนะครับมีข่าวจากข่าวหุ้นครับบอกว่าเด้ง หกเปอร์เซ็นต์ ขานรับกำไร คิว สาม โตกระฉูด สองร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปักธงจ่ายไฟเพิ่ม ห้าพันห้าร้อย เมกะวัตต์นะ โบกชูเป้า ยี่สิบสอง บาทนะครับสำหรับ บีกริมครับ หมดหุ้นหมดข่าวเนาะข่าวจากอะไรเนี่ยข่าวจากข่าวหุ้นครับหมดหุ้นหมดข่าวนะครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวัน อังคารครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ